มาครับผมเนี่ยใช้เสียงเรียกครับผมบลูทูธ ก็มาให้เหมือนเดิมครับผม <laughs> เขาก็บินให้เข้ามาให้ดูนะเนี่ยมาแล้วเนี่ย นกนางแอ่นกินรังครับผมมีทั่วประเทศไทยนะผม ต้นตำรับก็อินโดนีเซียมาเลเซียผมเลี้ยงแบบบ้านๆนะผมเดี๋ยวผมจะเอารูปมาให้ดูเนาะผมจะไปทำให้ดู เขาทำได้ยังไงเขาเลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ยนะหาแรงบันดาลใจเนาะแบบงบน้อยก็มีครับแบบงบแบบ พันล้านก็มีของเวียดนามก็มีนะครับเวียดนามนี่เขาไปเก็บ ในเกาะเนาะ ประมาณนั้นมาแล้วเนี่ยบินมาเนี่ยบินมาให้ดู ประมาณนี้ วันนี้ก็มา test ครับผมมา test ใครคิดจะเลี้ยงก็ศึกษาข้อมูลกันครับผม ไปดูหลายๆช่องเนาะอันนี้ผมก็มาสร้างแรงบันดาลใจอีกเรียกมาจะมาอีกไหมวันนี้อยู่ใจกลางเมืองผม แถวนี้มีคนเลี้ยงหลายเจ้าอยู่แต่เขาไม่บอกผมเขาอ่านว่ามันก็เป็นความลับของเขาแล้ว เขาจะไม่บอกใครผมกลัวนกบ้านตัวเองไปอยู่บ้านคนอื่นประมาณนั้นเนาะ มันก็เป็นสัตว์ธรรมชาติครับผมแค่สร้างบ้านให้มันอยู่ถ้าเราสร้างดี เขาก็จะเข้ามาอยู่กับเราประมาณนั้นนะผมเลี้ยงดี ครับสวัสดีครับ EP 4ผมวันนี้เทสนกครับผม วันนี้มาสร้างแรงบันดาลใจครับผมใช้เสียงเรียกใช้บลูทูธ มาอีกแล้วผมเนี่ย นกนางแอ่นกินรังนะครับผม มาอีกแล้ว อยู่แถวรอบนอกก็มีนะผมอันนี้อยู่ใจกลางเมืองเนาะ ใจกลางเมืองสุรินทร์ เนี่ยมีรังนกนะผมนกนางแอ่นครับผม สร้างแรงบันดาลใจเนาะ <laughs> ใครคิดจะเลี้ยงก็ใช้เสียงเรียกดูครับผมเทสดูเนาะ วันนี้ก็ EP 4ครับผม EP 4วันที่4เนาะ ปกติผมอยู่บ้านนอกเนาะอยู่อำเภอขวาวสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ฝั่งนั้นก็มีครับผมมีนกนะมันบินตามรถเกี่ยวเนาะวันนี้เข้ามาทำงานในเมืองผมก็มาดูนก เฮ้ยลอง test ดูได้เข้ามาไหมเขาก็มาครับผมเขาเคยมาเนาะเขาก็จะเข้ามา วันนี้ลอง test บินเข้ามาหลายตัวอยู่ ประมาณนี้เนาะใครคิดจะเลี้ยงนก รูปนี้ฮะอยู่กลาง ไร่เนาะเป็นบ้านเลี้ยงอย่างนี้ครับผมอินโดนีเซียเลี้ยงแบบนี้ครับผม ง่ายๆเลยนะฮะ แรงบันดาลใจอินโดนีเซียเป็นไงอ่ะ ใช้ไม้ไผ่ด้วยนี่กลางทุ่งนาครับผมประเทศอินโดนีเซียผมเนี่ยประมาณนี้อันนี้ภาพ แรงบันดาลใจผมอันนี้อยู่ในถ้ำของเวียดนามครับผมเวียดนามเก็บอย่างเงี้ยมันฮะโอ้โหเกาะเต็มถ้ำเลยครับผมเนี่ยรังนกครับผมประเทศเวียดนามมันก็เก็บประมาณนี้ผม โอ้โห เอาไปเก็บไข่ก่อนนะผมไข่ไปเก็บไข่ก่อนเนาะ อันนี้ก็อินโดนีเซียผมสังกะสีผม <laughs> อันนี้มุงจากครับผมเนี่ยโอ้อันนี้บ้านเลยฮะบ้านนะที่อินโดนีเซียนะต้นตำรับเนี่ยผมเนี่ย ง่ายๆเลี้ยงแบบบ้านๆนะผมเนี่ยใช้ไม้ไผ่สานครับผมทำเป็นรังฮะเนี่ยสังกะสีตีครับผม มันว้าวมากเลยผมโอ้โห เนี่ยเก็บไข่ผมเก็บไข่ อันนี้เวียดนามเขาอยู่ในเกาะเขานั่งเรือไปเก็บ เนี่ยผมอยู่ตามหน้าผาผมเนี่ย โอ้อันนี้อินโดนีเซีย ภาพอินโดนีเซียอันนี้อยู่กลางไร่ป่ายางผม โอ้อันนี้รังมันผมรังมัน กำลังเก็บรังอยู่อันนี้เขาเอา ลูกนกมาเลี้ยงครับผม เอาลูกนกมาฟักแล้วก็มาเลี้ยงครับผม มันเป็นไปได้ไงนี่ก็เขาเก็บแบบบ้านๆเลยฮะรังนกเอียนนะกินรังเนาะเนี่ย ทำฝาบ้านไม้ก็มีนะครับผมไม่จำเป็นต้องบ้านปูนนะครับผมเนี่ยอินโดนีเซียสุดยอดจริงครับผมต้นตำรับบ้านไม้ก็ทำรังบ้านรังนกกินรังได้เนี่ยฮะ บ้านไม้จริงๆอยู่กลางป่า เนี่ยทำ เหมือนกระติบข้าวผม <laughs> อันนี้สุดยอดผมเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหใบจาก ไม้ไผ่สานประมาณไงอยู่กลางทุ่งนาผมโอ้โหผมเห็นแล้วโอ้โหเขาทำได้ยังไงอ่ะเขามีภูมิปัญญาเนาะ อันนี้ของเวียดนามเกาะตามถ้ำครับผมไปเก็บนั่งเรือไปเก็บเนี่ยเวียดนาม ก็มีไทยก็มีมาเลเซียก็มีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ครับผม ประมาณนี้นะผมโอ้โหผมเห็นแล้วก็โอ้ทำได้ยังไง วันนี้เพื่อนๆทางอินโดนีเซียส่งรูปมาให้ผม ประมาณนี้ผม เขาเลี้ยงได้ยังไงเราต้องทำได้ผมสร้างแรงบันดาลใจเนาะ ลอง test ดูครับผมลองดูฮะธุรกิจนี้ว้าว